เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
โอ้ยมันสิคือบ่ล่ะบักหลา
เฮาอ่ะอยากเป็นนักร้องไปประกวดไมค์ทองคำแต่มันก็ติดอยู่อย่างเดียวอ่ะเป็นอย่างเฮามันจน
เฮาก็มีความฝันคือกันอยากไปขายส้มบักหุ่งอยู่ต่างประเทศเปิดร้านใหญ่ๆให้ฝรั่งมารุมซื้อเลย
เออเฮาก็มีความฝันคือซุมโตสองคนนั่นแหละเฮานี่อยากเป็นนักฟุตบอลระดับโลก แต่ว่ามันก็ติดที่เฮามันจนนี่ล่ะเสียจังได๋ได้เนาะ
เฮ้ยมูโต้หยุดก่อนแต่ยินข่าวว่ามูโต้อยากรวยแม่นติเฮามีตัวซอยเลย มันเป็นยาวิเศษ นี่แหละยาวิเศษที่ซอยให้มูโต้รวยได้นี่
มันบ่แม่นยาบ้าติจำได้บ่ที่พ่อใหญ่ทองเคยเล่าให้เฮาฟังอ่ะ
ลูกหลานเอ้ย ฟังพ่อใหญ่เด้อ อย่าสิไปยุ่งกับมันเด้อยาเสพติดน่ะหมู่สูเห็นข่าวบ่บางคนติดคุก บางคนเสียอนาคต
คันเป็นตามที่พ่อใหญ่เว้าอีหลีนี่ผมสิบ่ยุ่งกับยาเสพติดเลย ผมสิหมั่นซ้อม เพื่อได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติให้ได้
ส่วนข่อยนี่สิไปเรียนสูตรส้มตำนำยายดวงสิไปเปิดร้านใหญ่ๆขายทั่วโลกไปเลย
ส่วนข่อยนี่ข่อยสิซ้อมร้องเพลงซุมื้อจนกว่าสิได้ไปแข่งไมค์ทองคำสิเอาแชมป์มาให้ได้
บักตองมึงเสียยางลูกหลานกู มึงเสียยาบ้ามาให้ลูกหลานกูเสพติดมึงไปไกลเลยว่าจากสัตว์มึงสิโดนลูกปืนกูยิง
เฮ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 test test ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเช้านี้ข่อยมีข่าวดีมาบอกทุกคนนำเด้อ จำบักลาได้บ่ลูกยายติ๋มน่ะตอนนี้มันได้เป็นนักร้องชื่อดังแล้วเด้อย้อนมันไปประกวดไมค์ทองคำชนะ แล้วก็อีกคนนึงบักปองตอนนี้มันได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติแล้วเด้อ เออแล้วก็อีกคำแพง ตอนนี้มันไปเปิดธุรกิจส้มตำอยู่ที่ต่างประเทศ โอ้ยร่ำรวยแฮงส่วนบักตอง ตอนนี้มันถืกตำรวจจับไปแล้วเฮ็ดอาชีพทุจริตก็เป็นจังซี่แหละสมน้ำหน้ามัน
พิชิตความฝันด้วยความกล้า ไม่พึ่งพายาเสพติด